สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับไอ้ รีเลย์นะครับไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เป็นแบบสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ ก็ พอดีได้จากเพื่อนร่วมงานนะครับเข้ามาให้ลอง ต่อใช้งานดูนะครับ ก็เลยทำคลิปลงวิธีการต่อนะครับว่าต่อใช้งานยังไงนะครับ อันนี้เป็นรีเลย์แต่งนะครับตัวนี้ อันนี้ผมจะใช้กระหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์นะครับชุดนี้ เดี๋ยวลองเปิดลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมี วี อาร์ ปรับนะครับอยู่ด้านในของตัวรีเลย์นะครับปรับช้าเร็วนะครับ เนี่ยฮะ ปรับให้ช้าปรับให้เร็วได้นะครับตัวนี้มันเป็น รีเลย์ ไฟกับไฟเลี้ยวเอไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้ ทำเป็นไฟเลี้ยวนะครับให้มันกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ ก็รีเลย์ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่สองขาครับตัวนี้ จะมีขา B กับขา L นะครับ B กับ L นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว วี อาร์ ปรับด้านในของวงจรนะครับตัวนี้ ก็ อันนี้เป็นไฟจากหม้อแปลงนะครับสิบสองโวลต์นะครับอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับ ก็ตามสีเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สิบสองโวลต์หรือเพื่อนๆใช้หลอดไฟก็ได้ครับ สิบสองโวลต์ ก็เอาอันนี้ผมจะใช้สองหลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบขั้วลบก็ไว้กับขั้วลบนะครับขั้วบวกก็ไว้กับขั้วบวก แล้วก็ต่อสาย ขั้วบวกนะครับเนี่ย อันนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก ใส่รวมกันอย่างนี้ แล้วก็ เราก็จะต่อ สวิตช์นะครับ ไว้ใช้งานเวลาปิดเปิดครับต่อกับรีเลย์ก็ใช้ไฟบวกนะครับ มาต่อเข้ากับ ขั้วสวิตช์นะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับของ แหล่งจ่ายไฟนะครับก็มาต่อกับ ขั้วลบนะครับ ของหลอด แอล อี ดี ครับ แล้ว ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ มาต่อเข้ากับ ขาที่ขา L นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกนะครับไฟบวกนะครับที่ต่อผ่านสวิตช์มา แล้วก็มาต่อเข้ากับขา B นะครับของรีเลย์นะครับ นี่ฮะ อันนี้ถ้าให้ดีนะครับถ้าเราต่อจาก หม้อเออตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ผ่านต้องผ่านฟิวส์ด้วยนะครับพอดีวันนี้ผมไม่มีฟิวส์นะครับต่อให้เพื่อนๆดู ก็อันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆนะครับก็เป็น แนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆต่อใช้งานครับอันนี้ ที่ทำงานให้ต่อ ให้ดูนะครับก็ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับถ้า ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยก็อันนี้เป็นก็เพิ่งหัดทำนะครับกับไอ้ชุดวงจรพวกนี้นะครับพอดีเพื่อนที่ทำงานบอกให้ลองต่อให้ดูนะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย อ่าอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองต่อใช้งานดูนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเปิดสวิตช์ ให้วงจรทำงานนะครับ ก็ช้าเร็วยังไงก็ รีเลย์ตัวนี้มันก็ปรับได้ครับ ให้กระพริบบ่อยก็ปรับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับที่ชอบ ซื้อมาต่อใช้งานเองนะครับก็ วงจรก็ไม่ยุ่งยากนะครับในการต่อก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับขอบคุณครับ